เศร้าสามสิบเมตรผู้ใด
โอ้
มามัดใส่อันน่ะดอกแก๊บมัดกุปีดอกแก๊บมันเนี่ย
เจ้า
มัดใส่ดีๆแล้ว บัดนี้เขาฝังแล้วเขาก็มีวิธีการตอกลักตอกที่สั่งมัดใส่มันแน่นเมื่อเวลาดึงบ่มันถอดออกเด้
เจ้า เจ้า
ให้มันถอนตั้งแต่แก๊บมัน
เจ้าเจ้า
เออไปแล้วก็ยังสายแล้วบัดเนี่ย ยังสายยาวๆยาวๆยาวไปกับบังโพนนะ
เจ้า
บังโพนเอาได้คำว่าฝังสามหน่วยกับมันสามบอน เออฝังแล้วก็ดักอยู่หันแล้ว บัดนี้ศัตรูมาแล้วมันมันตกดักสกัดคือเว้าหันเดี๋ยวเดียวนี้แล้วก็ เขาอาจจะหูกระดอก ผู้ทางหน้าผมก็สักกึม สักกึมมากาว่าเพียงสองสามนาทีศัตรูเล่นเหาะมาอยู่นี้
เจ้า
พวกนี้ก็สักแล้ว สักกึมแล้วก็เล่นเข้ามาเหาะนี้ เกือบจะว่าเกือบว่าพร้อมกันตัวนี้กับตัวนี้
เจ้า ตัวทางทำอิฐกับตัวสุดท้ายนี่มันคือพร้อมกัน
เออ เออ เออโตทางหน้านี่ บททางหน้าศัตรูจะไปนี่กึมแล้วตัวนี้ก็กึม
เจ้า เจ้า
มันก็แล่นเข้ามานี้ตัวนี้ก็แล่นเข้ามานี้ตัวนี้ก็ก้ามามาแล่นเข้ามาเต้าโฮม
เจ้า
ซาก
อ๋อถือว่าได้ผลประโยชน์หลายเนาะแตงโมน้อยนี่พ่อเฒ่าเนาะ
โอ้ย โอ้ยเออ
เออแล้วเครื่องประเภทนี้เด้นี่พ่อเฒ่าหนึ่งสองสามอัน
อันนี้เป็นเครื่องไม้เครื่องมืออันนี้แหละเฮ็ดอันนี้แหละ
อ่า โอ้เอาพวกนี้นี่ไปขุด
เออมันมีค้อนตอกค้อนตีมันมีอีสังอีสังอีสังนี่เขาเฮ็ดอันนี้เครื่องมือ
เจ้า
เครื่องมือของเฮ็ดมาแต่งหมูน้อย
เจ้าแล้วลงลงมาแถวลุ่มนี่พ่อเฒ่า
เอ เอออันนี้แต่มันเครื่องใช้ของหมวก
เจ้า
หมวกอิสระในเมื่อก่อนเป็นแบบนี้ เออก็พากันใส่แนวนี้เครื่องนุ่งยามหนาวก็มันเครื่องอันนี้
เจ้า
เออตามว่านะเครื่องนี้ก็มาแต่เวียดนามอ่ะสันของมันหนาวก็นุ่งเดี๋ยวนี้เด้ป่านะ
เจ้า อืม
ป่าได้อาจจะมออังกกอังโกบอสัง เครื่องแต่งอยู่ครัวกิน บาได้ซุ่มนี้นะมัน เออน่ะมอแหกแตกกระโป
เจ้า
อยู่ลำป่าบุอึดไม้สอดไม้เหี้ยไม้พาง ไปฮอดใส่แล้วก็ตัดไม้พางลามเขาตัดไม้พางลงมาก็ลามอาหารการกิน
เจ้า เจ้า
กินแล้วก็ทิ่มไปเลย บ่จำเป็นจะไปเป้ใส่หลังไปอีกเพราะบ่อึดเด้ไม้พางไม้เหี้ยอยู่ลาวอ่ะ
เจ้า เออเจ้า
มาได้บ่วงก็เฮ็ดเอาเอ๊ะ
เจ้าเจ้า
เอ๊ะบ่วงเขาก็มีหัวคิดประดิษฐ์สร้างเฮ็ดเดี๋ยวนี้ เอ๊ะเออนะ
เจ้า
เออก็เดี๋ยวนี้บ่วง กินแล้วก็ทิ่ม
อ๋อ บ่วงเอาเนาะบ่วงเฮ็ดเอาเนาะอันนี้ก็เป็นเปลือกเปลือกอันกาบไม้เนาะกาบไม้ตอนหน่อไม้ขึ้นน้อยนี่เนาะ
เออพอแล้ว เออกลับไป เออเอามาเผาเผาเผาแล้วก็เขาก็ซีกออกแล้วก็อันนี้อันนี้ได้เป็นตาไม้ดอกอันนี้อ่ะ
อ่า อืม อืม
เออว่าก็
ตะกี้ ตะกี้นี่ว่ามีแต่อันนี้สดแล้วเนาะอยู่ป่าอยู่ดงนี่เนาะ
เออมาดอก
อ่า
แล้วกินแล้วก็ทิ่มไปเลยแล้วเอ้ย
เจ้า
เออ อันนี้แม่นหยัง
เจ้า อันนี้แม่น
ภายหลังที่อันน่ะ เฮาหลาม เข้าหลามอาหารการกินแล้วก็มาทอกใส่นี้
เจ้า
เออ ทอกใส่นี้แล้วก็ เอากระบวงอันนี้แหละ
ตักกิน
เออเป็นแกงเป็นเออว่า
อืม
อ๋อเป็นอ่อมเป็นอีหยังก็ก็อยู่นี่แล้วถอกใส่นี้ได้หลามใส่บางไม้พาง
อ๋อ คันคนรุ่นใหม่นี่บ่ฮู้ได้นี่พ่อเฒ่าเนาะ
เอ้าจักแล้ว
<laughs> จักหน่อยเห็นหางอันนี้มันหางอิหยังอีว่าจังซี่ได้นี่เออ
<laughs> เออ เออ เออที่บ่ฮู้แท้ใด
เออ
คำบ่อธิบายก็บ่ฮู้ว่า
บ่ฮู้พ่อเฒ่าเชื่อบ่ฮู้
คุณประโยชน์มาแนวใดแท้ใด
เออ ความจริงนี่ไม้ปองอยู่บ้านเฮานี่มีหลาย
โอ
คุณประโยชน์ห้ลายอันเนาะ
ยบ่อึดบ่อยากไปน้ำป่าน้ำภูไปเอาอยู่ใส่ก็ได้ฉะนั้นน่ะก็กินแล้วก็ทิ่มเลยนะ
เออ อืม เออ
มันเป็นแนวด้าน
เจ้า
อืมด้านจะมาโคกนี่ก็เฮ็ดด้วยไม้อันนี้น่ะมัน
เจ้า
มันลักษณะที่ว่ามีลักษณะอันน่ะสำนักถาวรแด้
เออ
บ่แม่นพวกเคลื่อนที่
เจ้า
เออพวกมีลักษณะประจำถาวรอยู่ผู้สูงสูงพุ่นบนศัตรูเข้าบ่ได้พุ่น
เจ้า
เขาจังเฮ็ดเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เพื่อให้มันสะดวกสบาย
อ่า มันสะดวกสบายขึ้น
เออสะดวกสบาย
อ่า
เอ้มันก็มีเครื่องใช้ของซอย
มีจองอันนี้ก็จองเฮ็ดเอานี่เนาะเออ
อันนี้ เออจองเฮ็ดเอากระโปงมะพร้าว
นั่น
เอ้อันนี้พวกสำนักประจำดอกอันนี้นะ
เจ้า
อันพวกเคลื่อนที่เนี่ยก็ใช้แนวนี้แหละ
อืม
ประจำวันนี่
เออใส่แล้วก็ทิ่ม
<laughs> กระทิบเลย
<laughs> เจ้า
เอ้อันนี้ก็เตาน้ำมันบ่มีบิดกบิดงเนี่ย
อืม
เออก็จะเตาน้ำใส่แล้วก็อัดดีๆแล้วก็แขวนใส่เอวไปเอวมัน
เจ้า
เออเดินทางไปน้ำโคกน้ำป่าบ่อนบ่มีน้ำเออมันทุละกันดารมันยุ่งมันยากที่สุดยามเดือนสี่เดือนห้าน้ำบ่มี
เจ้า อืม
เออไปเคลื่อนไหวนำป่าโคกป่าคังโคกไม้จิกไม้หัง
เจ้า
เออแม้นทุกข์ยากแต่นำน้ำถ้าว่ามีหนองน้ำพวกเราก็ต้องได้ไปกิน
เอาตัวนี้ไปตักกินแล้วตักพร้อม
เอาไปตักถ้าว่ามันมีสร้างหนองสร้างมันก็เคยมีสร้างประชาชนอยู่นำแคมให้แคมนาก็ต้องได้ไปตักในเมื่อศัตรูมันหัวพอเฮาไปกินน้ำอยู่หนองนั้น
เจ้า อืม
ไปกินน้ำอยู่ช้างนั้นมันไปลัด
มันไปลัด
โอ้
แล้ววันนี้เรามีวิธีการอะไรบัดนี้เรารู้ว่ามันไปลัดแล้วพ่อเฒ่า
โอ้ เอาหูว่าศัตรูเอามือทมิตรพอเฮาบ่ฮู้ก็เสียได้
เออเออ
พอเฮาก็ย่างย่างไปธรรมดาคือตัวศัตรูบ่ไปพกอยู่หั่น
เจ้า เออ
ก็ถึกมันยิงตายกับนี่วันนี้พอเฮาบ่ได้บทเรียนแล้วก็สิไปแต่ละน้ำช้างอะนะ
อืม
มันต้องได้จัดกำลังปิดล้อมซะก่อน
โอ้
แต่เมื่อจัดกำลังปิดล้อมแล้วเข้าไปเข้าไปบ่มีศัตรูแล้วค่อยตักเอาแล้วก็หนีถ้ามีศัตรูก็ยิงกัน
สุดท้ายศัตรูเสียท่าก่อนบัดนี้
จะไปเสียท่า
เออ
เออหนองคือกันสร้างคือกัน
เจ้า
เด้แต่พอเฮาตายก็ตายมื้อทำอิฐ
เจ้า
อันเริ่มไปกินน้ำหิวน้ำต่อมาพวกเฮาก็ได้ท้าชัยชนะปิดล้อมศัตรูยิงศัตรูมันก็ตายอ้อมแอมคาน้ำสร้างหรือว่าหนองน้ำไอ้
เจ้าเจ้า
อันนี้ ไปตีค่ายศัต
อันนี้ อันนี้คือหมวกนี่พ่อเฒ่านี่
ไปตีค่ายศัตรูตั้งแต่ครั้งฝรั่งอันนี้นะ
เจ้าเออ
ค่ายศัตรูหมวกเล็กฝรั่ง
หมวกเหล็กฝรั่งนี่นะ
เออเด้
เออเบิ่งหลานหลานหลานจับใส่เบิ่งนี่
มันใส่ เออเออเออ
เออใส่จังซี่บ่
โอนเออจากนั้นแล้วเฮ้ยเออ
<laughs> เออเหลียวใส่กล้องให้ด้วยเนาะ <laughs>
หมวกเล็กฝรั่ง เอ้บัดนี้เป็นหยังเฮารักษาไว้ เพราะคุณประโยชน์มันมีหลายอันหลายสิ่ง
เจ้า
แต่ก่อนมันก็เกือบทุกคนเพราะเราเข้าไปตีค่ายฝรั่งก็ได้ดอกหมวกฝรั่งหมวกเล็กฝรั่งก็พากันซุบแล้วก็เข้าไปตีค่ายศัตรู
อืม
อันลูกปืนพอด้ามพอดีนี่ทึกมันก็เตินเนาะ
เอิ้นขึ้นเลย
ก็วิตตายย้อนได้
<laughs>
บาดนี้ต่อจากนั้นมามันเห็นหยังบาดเนี่ยพอเข้าหลังจากตีศัตรูแล้วก็ขึ้นไปอยู่น้ำพุน้ำผา อยู่น้ำพุมันมีอันน่ะห้วยน้ำมันมีบวกหิน แล้วก็เอานี่นะสาสาป่าเนี่ย
เออสระป่าบ่มีป่า
เอาอยู่น้ำบวกหินนะ
อืม
แล้วสาเอาป่าอยู่น้ำบวกน้ำบวกหินป่ากังป่าเอ่อปูหอยเอานี่สา
แก้ไขชีวิตประจำวัน
เออ มาเดชดามาได้สาได้ป่าได้ปูได้หลายๆแล้วบัดเนี่ยล้างสะอาดสะอาดแล้วก็ ไปเห็นหม้อแกง
อืม
เออเห็นหม้อแกงก็ดีก้อนจะไปหลามใส่บางไม้
เอามาใส่เป็นหมวกเอาไปสระป่าแล้วมาเฮ็ดหม้อแกงอีก
เออ เห็นหม้อแกงอีก
โอ้
ไอ้
โห
จังรักษาไว้อันนี้
คุณประโยชน์นี่หลายเนาะหมวกนี่เนาะ
เออ อะไรนั่นเป็นแนวนั้นอันบวกนี่นะเออ
เจ้า
อะไรนั่นมัน ครั้งต่อสู้กับฝรั่งแนวนี้แหละ
อันนี้แม่น
เออ
อยู่ในตัวนี้นี่แม่นคลังต่อสู้กับฝรั่ง
เออเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องนุ่งของถือ
เออ เจ้า
ต่อสู้กับฝรั่ง